ประวัติวัดเทพนิมิตร วัดเทพนิมิตรตั้งอยู่เลขที่ 54 หมู่ 1 บ้านแหลมชั่น ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีที่ดินตั้งวัดเนื้อที่ 7 ไร่ 1 งาน 64 ตารางวา โฉนดเลขที่ 2304 สร้างขึ้นโดยกำนันปั่นประทีป ณ ถลาง นางกิมกี่ออมทรัพย์ และผู้ใหญ่หีดตันขีดพร้อมด้วยชาวบ้าน ได้รับอนุญาตทางราชการเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2480 ชาวบ้านนิยมเรียกว่าวัดแหลมชั่นตามชื่อบ้านที่ตั้งวัด วัดเทพนิมิตรเป็นวัดตั้งอยู่ที่เนินสูง สภาพแวดล้อมเป็นสวนยางของชาวบ้าน ทิศตะวันออกและทิศใต้ติดกับชุมชน ทิศเหนือติดกับโรงเรียนวัดเทพนิมิตร ทิศตะวันตกติดกับเทศบาลวิชิต ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2509 เขตวิสุงคามสีมากว้าง 24 เมตร ยาว 34 เมตร อาคารเสนาสนะต่างๆ มีอุโบสถกว้าง 8 เมตร ยาว 24 เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2521 ศาลาการประเรียนกว้าง 16 เมตร ยาว 24 เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2516 วิหาร หอฉัน กุฏิสงฆ์2ชั้น และศาลาอเนกประสงค์ ปูชนียวัตถุ ในอุโบสถและศาลาการประเรียน ประดิษฐานองค์พระปฏิมาประธานมีพระนามว่าพระศรีสรรเพชญ ซึ่งมีลักษณะการประทับนั่งแบบปางมารวิชัย โดยประทับนั่งขัดสมาธิราบ สร้างให้มีลักษณะแบบสุโขทัยพระเพลากว้าง3 ศอก 9 นิ้วทั้งสององค์ พระธาตุเทพนิมิตรทำพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในวันศุกร์ที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2548 วิหารพระพุทธเจ้าทันใจหรือพระพุทธเจสิทธบดี สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2548 หอระฆังทรงจีน องค์พระหลี่ฮูบกเชี่ยยี่ไทจื้อ วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2532 รายนามเจ้าอาวาส 1. พระอธิการหีจุนโทพุทธศักราช 2480 ถึงพุทธศักราช 2489 2. พระอธิการชิดโสภโนพุทธศักราช 2489 ถึงพุทธศักราช 2518 3. พระราชกิจสุนทร หลวงพ่อสมมาตรชินวโร อดีตเจ้าคณะจังหวัดภูเก็ตพุทธศักราช 2519 ถึงพุทธศักราช 2551 4. พระครูกิติยานโกวิท อมรศักดิ์อธิมุตโต เจ้าคณะตำบลตลาดเหนือพุทธศักราช 2551 ถึงปัจจุบัน วัดเทพนิมิตรพร้อมด้วยชุมชนภาคีเครือข่าย และหน่วยงานรัฐดำเนินแนวทางตามหลักโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขอย่างนี้ หมวดที่ 1 การบริหารจัดการโครงการ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการ 5 ส.มีการประชุมขับเคลื่อนนโยบายในการดำเนินงาน มีการติดตั้งป้ายเข้าร่วมโครงการ และป้ายประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบถึงภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่ได้เข้าร่วมดำเนินงาน 2. มีการประกาศนโยบายเป็นลายลักษณ์อักษร แสดงถึงการเข้าร่วมโครงการ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบถึงนโยบายในการขับเคลื่อนโครงการในการพัฒนาวัดและชุมชนร่วมกัน 3. การฝึกอบรมความรู้ 5 ส.เพื่อให้พระสงฆ์และประชาชนเข้าใจในการดำเนินงาน 4. การสำรวจพื้นที่ วิเคราะห์พื้นที่เพื่อการพัฒนา และหาแนวทางในการปรับปรุงพื้นที่ดังกล่าว 5. จัดทำแผนปรับปรุงและพัฒนา โดยสร้างความร่วมมือระหว่างวัด ชุมชน โรงเรียน และหน่วยงานภาครัฐ 6. การจับคู่เพื่อการพัฒนาพื้นที่และการลงมือปฏิบัติ ทางวัดเทพนิมิตรได้ร่วมมือกับคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ เพื่อประสานงานในการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อให้ทุกๆภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม 7. สรุปผลการดำเนินงาน โดยคณะกรรมการที่แต่งตั้งร่วมกันสรุปผลกิจกรรม 5 ส.เพื่อพัฒนาต่อยอดวัดสวยด้วยความสุขต่อไป หมวดที่ 2 การพัฒนาพื้นที่ 9 แห่งภายในวัด 9 แนวทางปฏิบัติสู่วัดสร้างสุข แห่งที่ 1 มีการจัดทำป้ายชื่อวัดมีความสะอาดเรียบร้อย จัดทำแผนผังวัดรวมถึงป้ายบอกสถานที่ต่างๆภายในวัดอย่างชัดเจน แห่งที่ 2 การจัดการจราจร ป้ายจราจร เส้นจราจร และที่จอดรถ มีความสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบปลอดภัยและมีแสงสว่างเพียงพอในยามค่ำคืน แห่งที่ 3 การจัดการคลังวัสดุสงฆ์และการเบิกจ่ายอย่างเป็นระเบียบง่ายต่อการหยิบยืมสิ่งของต่างๆ ตลอดถึงการเช็คสิ่งของ ว่าของมีจำนวนเท่าไหร่เพียงพอต่อการใช้งานและให้ยืมหรือไม่ ชำรุดเสียหายหรือไม่ แห่งที่ 4 ห้องน้ำมีจำนวนเพียงพอ มีการจัดการเน้นความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย อุปกรณ์พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา มีการแยกประเภทห้องน้ำชายหญิงอย่างชัดเจน แห่งที่ 5 การจัดการขยะ มีการจัดการคัดแยกอย่างเป็นระเบียบ และติดตั้งถังขยะทั่วบริเวณ แห่งที่ 6 มีการจัดการสภาพแวดล้อมพื้นที่เปิดโล่งภายในวัดให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความปลอดภัยมีความสะอาดร่มรื่นและมีแสงสว่างเพียงพอในเวลากลางคืน แห่งที่ 7 ไฟฟ้าและระบบอัคคีภัย ตรวจสอบสภาพความพร้อมสม่ำเสมอ ติดตั้งถังดับเพลิงทุกจุด มีการจัดฝึกอบรมพระสงฆ์และบุคลากรเกี่ยวกับการป้องกันอัคคีภัย แห่งที่ 8 โรงครัวหอฉันมีบริเวณพื้นที่สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีพื้นที่ซักล้างพร้อมใช้งานสะอาดอยู่เสมอไม่มีคราบสกปรกหรือเศษอาหารตกค้าง มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ไว้เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ญาติโยมประชาชนที่มาใช้สถานที่ของวัด แห่งที่ 9 การสุขาภิบาลอาคารเสนาสนะต่างๆภายในวัด มีการจัดทำป้ายบอกชื่ออาคารเสนาสนะต่างๆภายในวัด เพื่ออำนวยความสะดวกสบายในการค้นหาของประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมของวัด และจัดทำป้ายทำเนียบพระภิกษุสามเณรและบุคลากรภายในวัดให้ได้ทราบอย่างชัดเจน หมวดที่ 3 การส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในวัด 1. การพัฒนาฐานข้อมูลสุขภาพของพระสงฆ์สามเณรภายในวัดนั้น ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล นำโดยท่านผู้อำนวยการได้ให้ความอนุเคราะห์จัดเจ้าหน้าที่มาทำการตรวจสุขภาพของพระสงฆ์สามเณรบุคลากรภายในวัด พร้อมเก็บฐานข้อมูลสุขภาพประจำปี โดยจัดขึ้นปีละ2 ครั้ง 2. การพัฒนาสถานที่วัดให้เป็นพื้นที่ส่งเสริมสุขภาพ ภายในวัดมีตู้ยาสามัญประจำวัด และมีห้องพยาบาลไว้รองรับ 3. การส่งเสริมกิจกรรมสุขภาพภายในวัด ติดป้ายรณรงค์ป้ายประชาสัมพันธ์ ให้วัดเป็นเขตปลอดอบายมุข ปลอดเหล้า ปลอดบุหรี่ตามสถานที่อาคารต่างๆ ภายในบริเวณวัด 4. การพัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัด การอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ให้เป็นพื้นที่สีเขียว เพื่อเป็นการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัดให้ร่มรื่น สงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม พักผ่อน และยังเป็นการฟื้นฟูทางด้านร่างกายและจิตใจ 5. การพัฒนาวัดให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านส่งเสริมสุขภาพ วัดเทพนิมิตรได้ให้หน่วยงานรัฐใช้สถานที่ลานธรรมเพื่อตรวจสุขภาพฟรีเป็นการส่งเสริมด้านสุขภาพ หมวดที่ 4 การจัดการพุทธศิลปกรรมและทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด 1. การพัฒนาฐานข้อมูลพุทธศิลปกรรมและมรดกวัฒนธรรม วัดเทพนิมิตรมีการพัฒนาและจัดทำระบบฐานข้อมูลเกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณสถานวัตถุ พุทธศิลปวัตถุภายในวัด โดยมีข้อมูลที่สามารถอ้างอิง มีความสะดวกและง่ายในการค้นหาข้อมูลติดตามข่าวสารของวัดด้วยระบบออนไลน์ต่างๆ 2. การอนุรักษ์บูรณปฏิสังขรณ์พุทธศิลปกรรมในวัดอย่างเหมาะสม มีการบูรณปฏิสังขรณ์พุทธศิลปกรรมภายในวัดอยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา 3. การส่งเสริมกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา วัดเทพนิมิตรได้มีการส่งเสริมกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา แก่เยาวชนนักเรียนและประชาชน โดยให้ใช้สถานที่ของทางวัดเป็นที่เผยแผ่ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา 4. การส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และพุทธศิลปกรรม วัดเทพนิมิตรได้พัฒนากิจกรรมที่สร้างการมีส่วนร่วมกับชุมชน เผยแพร่ข้อมูลความรู้ผ่านเอกสารและสื่อต่างๆ และร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและชุมชนในการอนุรักษ์และส่งเสริมคุณค่าของโบราณสถานภายในวัด 5. การพัฒนาวัดให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านพุทธศิลปกรรม ศิลปวัฒนธรรม มีการสร้างสรรค์กิจกรรมร่วมกับชุมชน เช่นการแสดงพื้นบ้านพร้อมสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและชุมชนเพื่อการอนุรักษ์และเผยแพร่องค์ความรู้ด้านพุทธศาสนาให้ยั่งยืน หมวดที่ 5 การส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา 1. การจัดให้พื้นที่ของวัด เช่น อุโบสถ วิหาร เป็นสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธให้แก่เยาวชนและประชาชนที่สนใจ ได้เข้ามาศึกษาแนวทางปฏิบัติต่างๆ เกี่ยวกับศาสนพิธี และวิธีการปฏิบัติตนในหน้าที่ของชาวพุทธ 2. การพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางชุมชน เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิตวิถีพุทธ ทางวัดเทพนิมิตรได้เป็นศูนย์รวมของชุมชนในการส่งเสริมการทำบุญตามประเพณี และวัฒนธรรมของพุทธศาสนิกชนในทุกๆเทศกาล เช่น การทำบุญเนื่องในวันศาสตร์เดือน10 การตักบาตรเทวโลหนะและการทอดกฐิน ซึ่งวัดได้กำหนดไว้ว่าวันออกพรรษารุ่งขึ้นเป็นการทอดกฐินมานานกว่า 30 กว่าปี 3. การพัฒนากิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรม ตามแนวทางวัดได้จัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชนและประชาชน เพื่อเป็นการปลูกฝังแนวความคิดที่สร้างสรรค์ และได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะตามแนวทางที่ได้ปฏิบัติมา 4. การจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ทางวัดเทพนิมิตรพร้อมด้วยคณะพุทธบริษัท ได้มีการทำวัดสวดมนต์ทำสมาธิเจริญจิตภาวนาอยู่เป็นประจำทุกวัน และได้มีการแสดงธรรมในทุกๆวันพระ มีกิจกรรมเวียนเทียนเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาตลอดทั้งปี เป็นการพัฒนาด้านจิตใจและทำให้เกิดปัญญาในการดำรงชีวิต ในการเรียนของนักเรียน ในการทำงานของประชาชน และข้าราชการหน่วยงานรัฐตามหลักพระพุทธศาสนา โครงการ วัด ประชา รัฐ สร้างสุข พระพุทธศาสนามั่นคง ดำรงศีลธรรม นำสังคมสันติสุขอย่างยั่งยืน